สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทดลองขับ MG GS นะครับ แต่คันนี้พิเศษหน่อยครับ ปกติ MG GS โดยส่วนใหญ่ที่อยู่ในท้องตลาดนะครับ จะเป็น 1.5 เทอร์โบครับ คันนี้เป็นเครื่อง 2.0 เทอร์โบครับ แรงกว่า 1.5 พอสมควรครับ มันได้แรงม้าที่เยอะขึ้นนะครับ ช่วงอัตราเร่งแซงดีกว่า 1.5 มากครับสำหรับอัตราสิ้นเปลืองต้องทำใจนิดหนึ่งครับ เนื่องจากรถมันแรงกว่า ก็จะมีการบริโภคน้ำมันที่มากกว่าเป็นเรื่องธรรมดาครับ แต่รับรองว่าถ้าเทียบกับ 1.5 ขับสนุกแน่ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องขับ 4 ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพาท่านไปชมห้องเครื่องกันนะครับ มาดูเครื่อง 2.0 กันนะครับ แค่บล็อกเครื่องก็แตกต่างจาก 1.5 แล้วครับ เดี๋ยวในวิดีโอจะมีตัวเทียบครับว่า 1.5 บล็อกเครื่องขนาดไหนนะครับ นะส่วนอื่นๆมีความใกล้เคียงกันครับนะฮะอย่างอื่นก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับนะฮะแต่เรื่องการขับสนุกแตกต่างกันเยอะครับนะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้6 สปีดครับ ถ้าเป็นตัว 1.5 จะเป็นออโต้7 สปีดนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นแรก ๆ ที่ทาง MG ประเทศไทยเอา SUV เข้ามาขายครับ ก็เลยเป็นออปชันแบบที่ต่างประเทศเขามีครบครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในรถกันนะครับ เรามาดูออปชันภายในของ MG GS คันนี้กันนะครับ คันนี้ก็จะมี พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมันมีทุกคันอยู่แล้วครับโดยส่วนใหญ่ แต่คันนี้มี Paddle Shift ด้วยครับ ถ้า kick down ไม่ทันใจ Paddle Shift ช่วยได้ครับ สำหรับจอนี่นะครับ มันจะเล่นมัลติมีเดียได้ ครบทุกอย่างเลยครับ เหมือน Android ดีๆ เครื่องหนึ่งเลยครับ จอจะเป็นจอสัมผัสนะครับ ก็จะมี Navi ด้วยนะครับ Navi ก็ใช้เวลาโหลดนิดหนึ่งครับ โหมด 4 wheel นะครับ สามารถล็อกได้ครับเผื่อเราต้องการให้ ขับเคลื่อนที่มีกำลังสูงใช้ฉุดลากในขณะที่ ลุยโคลน คันนี้ไมล์น้อยครับ ไมล์58,000เองครับ ใช้ได้อีกยาวครับ เราไป test drive MG GS กันนะครับ แต่คันนี้พิเศษหน่อยครับ เป็นเครื่อง 2.0 เทอร์โบครับ ถ้าต้องการความแรงมองเครื่อง 2.0 นะครับสำหรับ MG GS นะครับ ถ้าหาความประหยัดอาจจะ ไม่ถูกใจนิดนึง แต่ก็ไม่กินมากมายครับ ก็ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ 11-12 โลลิตรครับ ก็น่าจะพอรับได้กันอยู่ฮะ รถมัน 200 กว่าแรงม้าครับ มันก็ กินหน่อยเป็นเรื่องธรรมดาครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.0 นะครับ เป็นตัวขับ 4 ครับ รุ่นนี้เป็นตัวแรก ๆ ที่ทาง MG เอาเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยนะครับสำหรับเป็นตระกูล SUV นะครับ ตัว 2.0 เนี่ยมันก็จะมีทั้งขับ 2 ขับ 4 ครับไอ้รุ่นที่เรามาขับตอนนี้เป็นตัวขับ 4 ครับ มันก็ สามารถลุยได้บ้างเล็กน้อยครับตามสไตล์รถขับเคลื่อน4ล้อครับแต่ลุยหนักๆก็น่าจะไม่เหมาะครับสำหรับรถสไตล์นี้นะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการความมันเรื่องอัตราเร่งถ้าเทียบกับ ตัว 1.5 ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับ แล้วก็มีออปชันนี้ครับก็จะมีเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับถ้าตัว 1.5 มันจะมีแค่เบาะไฟฟ้าด้านคนขับครับ 2.0 มี Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับ ออปชั่นเต็มๆครับ สำหรับไอตัว GS 2.0 นะครับ feeling ในการขับก็ ผมชอบครับอัตราเร่งต้นมาดีเลยครับ อัตราเร่งได้ต่อเนื่องครับ ถ้าเทียบกับ 1.5 แบบช่วงแซงดีกว่าเยอะครับ แล้วก็สิ่งที่น่าซื้ออีกอย่างราคามันไม่ได้ทิ้งกันเท่าไหร่ เพิ่มเงินอีกนิดได้ตัวท็อปเลยก็ดีครับ สำหรับวันนี้นะครับผมและรถ MG GS คันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสนใจรถยุโรปมือ2เข้ามาชมได้ที่ Open Road นะครับสวัสดีครับ
หากต้องการขายรถยุโรปราคาดี ไม่กดราคา OpenRoad Thailand รับซื้อด้วยหัวใจ สนใจติดต่อ 0949751145 และ 0656768118 หรือสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะ คิดถึงรถ คิดถึงเรา OpenRoad Thailand